สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Papaya Secret ค่ะวันนี้ก็พบกับแพนอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้แพนก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเมียฝรั่งนั่นเองค่ะ ค่ะก็คือหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือสิ่งที่เมียฝรั่งทุกคนต้องรู้นะคะ โดยเฉพาะเมียฝรั่งที่อยู่ต่างแดนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะข้อที่หนึ่งเลยนะคะก็คือต้องรู้กฎหมายนะคะ เกี่ยวกับประเทศที่ตัวเองอยู่นะคะ ค่ะเพราะว่าอย่างที่เรารู้เนาะว่ากฎหมายของแต่ละประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างแคนาดานะคะก็มีกฎหมายที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราสามีภรรยาเนี่ยเลิกกันนะคะ คนที่มีรายได้เยอะกว่าเนี่ยต้องเป็นคนที่จะเลี้ยงดูอีกฝ่ายถึงนะคะ ที่มีรายได้น้อยกว่านะคะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แพนยกมาให้นะคะข้อที่สองนะคะก็คืออย่าเซ็นเอกสารนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเอกสารนั้นน่ะหมายถึงอะไรเกี่ยวกับอะไรนะคะ ซึ่งเราจะต้องรู้ความหมายนะคะ รู้ทุกถ้อยคำในเอกสารนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเซ็นเนาะแพนเคยฟังเรื่องราวของพี่คนหนึ่งนะคะ แพนไม่แน่ใจว่าแพนฟังจาก YouTube นะคะ หรือว่าจาก Facebook นะคะ ค่ะ ซึ่งเรื่องนั้นก็มีอยู่ว่าพี่คนหนึ่งนะคะ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจแต่งงานกับแฟนของตัวเองเนาะ เขาก็ได้เซ็นเอกสารอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งสามีของเขาเอามาให้เนาะ ซึ่งทุกอย่างนะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าพูดถึงอะไรนะคะ เขาก็ได้ตัดสินใจเซ็นใบเอกสารนั้นนะคะ ก่อนที่จะแต่งงานกันนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นที่แต่งงานกันอยู่ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีนะคะ เขาก็ได้เลิกกันนะคะ แล้วสามีของเขานะคะก็ได้นำเอกสารนั้นนะคะ มาให้ภรรยาแล้วก็ทนายดูนะคะ ซึ่งเอกสารนั้นนะคะก็เกี่ยวกับคือถ้าสมมุติว่าเขากับภรรยาเลิกกันเนี่ย ก็คือภรรยาของเขาอ่ะจะไม่ได้รับทรัพย์สินเงินทองของสามีนะคะ แม้แต่บาทเดียวนะคะ ซึ่งภรรยาก็คือโอเครับเห็นตามนั้น ก็คือภรรยาไม่รู้เลยนะคะว่าเอกสารใบนั้นพูดถึงอะไรค่ะ ดังนั้นจำเป็นมากเลยนะคะ ที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเอกสารที่เราเซ็นทุกอย่างนะคะ อย่างเราอยู่กับสามีของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าสามีของเราเนี่ยเอาเอกสารอะไรมาให้เราเซ็นนะคะ เราจะต้องถามทุกครั้งว่าเกี่ยวกับอะไร หรือจะต้องแปลออกทุกตัวนะคะว่าพูดถึงอะไรนะคะ อย่างแพนเนี่ยเวลาแฟนเอาอะไรมาให้เซ็นใช่ไหมคะ แพนจะต้องรู้ความหมายของมันนะคะ ก่อนที่แพนจะตัดสินใจเซ็นก่อนนะคะ ค่ะ เพราะว่าข้อนี้จำเป็นมากนะคะ ก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าเอกสารนั้นพูดถึงอะไรก็คือห้ามเซ็นเด็ดขาดนะคะ ถ้า ถ้าสามีของเราเอาเอกสารมาให้เราใช่ไหมคะ เราก็อาจจะ ขอให้สามีของเราเนี่ยแปลเอกสารนั้นให้เป็นภาษาไทยนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีล่ามนะคะ มาอยู่กับเราด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเซ็นเอกสารนั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราตัดสินใจเซ็นเอกสารไปแล้วนะคะ เราจะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือรู้เบอร์โทรของหน่วยงานต่างๆที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น อ่า เวลามีเหตุฉุกเฉินเลย อันนี้ทุกคนก็อาจจะรู้เนาะ ก็คือ nine one one ก็คือโทรหาตำรวจนะคะ โทรขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ เราจะต้องรู้เบอร์ อ่า เบอร์สำคัญอีกก็คืออย่าง อ่า อ่า หน่วยงานนะคะ ที่ช่วยเหลือภรรยาเนี่ยค่ะ ช่วยเหลือผู้หญิงนะคะ กรณีที่ถูกสามีทำร้ายทุบตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องรู้เบอร์โทรของหน่วยงานนั้น หรือว่าที่อยู่ของหน่วยงานนั้นนะคะ เกิดเราต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ที่ต่างประเทศเนาะ แค่เรารู้เบอร์ในวันๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้ แล้วก็เขาก็จะติดต่ออีกหน่วยงานหนึ่งมา อ่า ช่วยเราเนี่ยนะคะ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือเข้าร่วมโปรแกรมฟรีต่างๆ ตอนที่ยังมีโอกาสนะคะ อย่าง อ่า ประเทศแคนาดานะคะ ก็คือจะมีโปรแกรมต่างๆนะคะ ที่รัฐบาลนะคะ จัดมาให้กับคนอพยพเพิ่งมาใหม่ ตัวแพนเองนะคะ ก็ได้เข้าร่วม อ่า โปรแกรมต่างๆนะคะ ที่รัฐบาลจัดมาให้เนาะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคือฟรีไม่คิดตังค์นะคะ แล้ว อ่า โปรแกรมต่างๆเนี่ยก็น่าสนใจมากแล้วนะคะ เช่น อ่า โปรแกรมทำอาหาร โปรแกรมเย็บผ้าวาดรูประบายสีเล่นดนตรี คือจะมีโปรแกรมหลากหลายนะคะ รวมทั้ง อ่า นั้นก็ยังมี อ่า โปรแกรมเรียนภาษาด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เราเนี่ย อ่า เวลามีโอกาสใช่ไหมคะ และของฟรีด้วยเนาะ ก็คือขอให้เราทุกคนเนี่ย คือฉวยโอกาสมาก่อนนะคะ มีโปรแกรมอะไรเราก็เอามาก่อนเลยนะคะ ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือ หางานทำนะคะ อย่าง อ่า อย่างที่เรา อ่า รู้กันเนาะว่าฝรั่งบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้สา อ่า ภรรยานะคะเนาะ ออกไปทำงานข้างนอกนะคะ ก็คือให้ภรรยาอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะคะ อย่างตัวของแพนเองก็เช่นเดียวกันนะคะ แฟนก็คือบอกเลยนะคะ ว่าไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆนั่งสวยๆอยู่บ้านสวยๆ <laughs> นะคะ แต่ เอ่อ แพนก็รู้สึกว่าแพนต้องทำงานต้องพึ่งตัวเองนะคะ เพราะว่า อ่า ตัวแพนเองนะคะ เอ่อ ก็ไม่รู้ว่า คือตอนเนี้ยแฟนของแพนนะก็รักแพนดีอะไรดี แต่ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เกิดสมมุติว่า อ่า เรา อ่า เขาไม่รักเราแล้ว หรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ ก็คือ อ่า เราจะต้องแน่ใจว่าเราสามารถที่จะ อ่า ดำเนินชีวิตอยู่ต่อได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเขาหรือว่ามีเขาเนี่ยค่ะ แพนก็ อ่า ขอให้อ่าเอ่อหลายๆคนนะคะทุกคนเนาะคิดเสียว่าอ่าก็คือเราต้องมีงานทำเราต้องสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาสามีอะค่ะและอีกอย่างนะคะรู้สึกว่าการที่เรามีงานทำน่ะก็คือเราจะเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยแล้วอีกอย่างก็คือเราจะได้ไม่เหงาค่ะไม่ต้องอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็เหงาเราจะได้ไปเจอคนอื่นด้วยนะคะเจอเพื่อนร่วมงานแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยค่ะ ค่ะข้อที่หกนะคะก็คือให้เราเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะในอ่าแต่ละประเทศในแต่ละเมืองที่เราอยู่เนี่ยแพนเชื่อว่าจะต้องมีกิจกรรมหลากหลายนะคะที่อ่าเขาจัดขึ้นมาเสมอเนาะก็คือให้เราเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านั้นนะคะแล้วเราจะได้เพื่อนใหม่ๆนะคะแล้วก็เราจะได้ประสบการณ์ด้วยหรือว่าจากนั้นเราก็อาจจะเป็นอาสาสมัครของแต่ละที่นะคะก็จะสามารถ อ่าทำให้เราเจอคนอื่นแล้วก็เรียนรู้จากคนอื่นนะคะอ่าไม่แน่เราอาจจะได้งานทำจากการที่เราเป็นอาสาสมัครด้วยนะคะ ค่ะข้อที่เจ็ดนะคะก็คือขับรถให้เป็นนะคะค่ะอย่างที่เรารู้นะว่าอ่าบางที่บางแห่งเนี่ยเราเวลาจะไปไหนก็คือต้องขับรถไปนะคะเราอ่าอาจจะมีสามีของเราเนี่ยเป็นคนคอยขับรถให้ตลอดไม่ว่าจะไปไหนนะคะอ่า แต่จริงๆเนี่ยก็คือให้เราขับรถให้เป็นอย่างตัวแพนเองนะคะแพนก็กำลังฝึกขับรถอยู่ค่ะเพราะว่าแพนรู้สึกว่าแพนเกรงใจสามีค่ะเวลาที่ต้องให้เขาพาไปนั่นไปนี่ค่ะแล้วบางอย่างอ่าบางครั้งเนี่ยเขาก็ติดธุระไม่สามารถที่จะพาแพนไปได้ค่ะแพนก็ไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครค่ะก็คือแพนก็เลยคิดว่าเนี่ยจะต้องขับรถให้เป็นจะได้ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดนะคะมีอะไรก็จะอ่า อยากไปไหนก็คือไปได้เองโดยไม่ต้องอ่ามีสามีไปด้วยตลอดเงี้ยค่ะ ค่ะข้อที่แปดเลยนะคะก็คืออันนี้สำคัญที่สุดเนาะก็คือฝึกภาษานะคะอ่า ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนก็คือให้เราฝึกภาษาของประเทศที่นั่นนะคะเพราะว่าอย่างที่เราดูเนาะบางครั้งเนี่ยอย่างเราพูดกับคนไทยด้วยกันเองเรายังมีปัญหาใช่ไหมคะถ้าเราพูดกับคนที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาเดียวกับเราเนี่ยจะมีปัญหาขนาดไหนนะคะเนาะถึงแม้ว่าเราจะพูดภาษาของเขาเป็นแล้วอย่างตัวแพนเองก็คือพูดภาษาอังกฤษเป็นแล้วบ้างก็คือสื่อสารอะไรเป็นได้นะคะก็คือคุยกันรู้เรื่องเนี่ยแต่แพนก็ยังต้องศึกษานะคะทุกๆวันนะคะต้องพูดคุยทุกวันนะคะเพราะว่าอย่างที่เรารู้เนาะว่าคำศัพท์เนี่ยมาใหม่ๆนะคำศัพท์ใหม่ๆก็มาคำศัพท์อ่าเดิมๆก็เริ่มลืมไปนะคะ <laughs> ก็จะต้องฝึกฝนภาษาบ่อยๆนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นอ่าแปดสิ่งนะคะที่เมียฝรั่งทุกคนต้องรู้นะคะโดยเฉพาะเมียฝรั่งต่างแดนนะคะค่ะเดี๋ยวแพนจะทบทวนให้อีกครั้งนะคะว่ามีอะไรบ้างก็มีตามนี้เลยค่ะ ค่ะ แพนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ โดยเฉพาะเมียฝรั่งนะคะ ก็ถ้าทุกคนมีอ่าคำแนะนำอะไรหรือว่ามีคำถามอะไร หรือว่าอยากให้แพนทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย